เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้ปรากฏเหตุการณ์แห่งความปลื้มปิติที่คณะสาธุชนจากทุกสารทิศต่างพร้อมเพรียงเดินทางมาร่วมงานบุญทอดกฐินวัดพระธรรมกายอย่างเนืองแน่น เมื่อขบวนกฐินคณะต่างๆ เดินอัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่มณฑลพิธี เป็นระเบียบงดงาม ศักดิ์สิทธิ์ และสว่างไสวไปด้วยผู้มีบุญในชุดขาวๆ ตลอดเส้นทางอัญเชิญผ้าไตรกฐิน ท่ามกลางสายตาของสาธุชนผู้มีบุญที่มองด้วยความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความชื่นชมยินดี และอนุโมทนาบุญที่ได้กระทำ เป็นภาพแห่งมหาปิติสุข โดยประธานใหญ่กฐินในปีนี้ ได้แก่กัลยาณมิตรจิราภา บุญยบุตร และกัลยาณมิตรเมณฑกะ ศรีสัตนา พร้อมด้วยบริษัทโซวิกจำกัด และได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโว เป็นประธานสงฆ์ ทั้งนี้ท่านเจ้าภาพผู้มีบุญได้ร่วมใจปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง ตามหลักวิชาในการรองรับบุญใหญ่ อันได้อย่างเต็มที่จากการทอดกฐินสามัคคี
กฐินะจีวรทุสสัง
ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นกัลยาณมิตรจิราภาบุญยบุตร
สังฆ คันหาตุ
และกัลยาณมิตรเมธกะศรีสัตนา
เจ้าทั้งหลาย
ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน
ขอน้อมถวาย
พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้ากฐินถวายแด่คณะสงฆ์ โดยมีพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย กล่าวพเดียงสงฆ์ พระมหานพพรปุญญชโยปริญญาธรรม 9 ประโยคด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ผู้ใหญ่อาจารย์ พร้อมด้วยศิษย์น้อมนำมาทอดถวาย แด่พระ
กล่าวอปโลกกฐิน สำหรับพระภิกษุผู้ได้รับผ้ากฐินในปีนี้คือ
ผ้ากฐินทาน
พระมหาวีรวัฒน์วีรวัฒโก
กับทั้งผ้าอัฐ ผู้มีสติปัญญาสามารถ
ปริญญาธรรม 9 ประโยคผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
อาจกระทำกฐิน
และในโอกาสนี้หลวงพ่อทัตตชีโว
ทาน
ได้อ่านทบทวนโอวาทเรื่องบุญกฐินมหากาลทาน บุญกฐินเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์มาก เพราะเป็นบุญที่ทำได้ยาก และมีข้อจำกัดหลายประการ
เปตานังอุปกัปปติ
และมีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น จะต้องมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระธรรมคำสอน และมีพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติธรรม ถึงจะทำบุญทอดกฐินได้ ซึ่งถือว่าเกิดขึ้นได้ยากมากๆ เพราะในบางกัปไม่มีการทอดกฐินเลย เนื่องจากไม่มีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สาปารภอย่างน้อย 5 รูป
หากเราพลาดไปเกิดในยุคนั้นเราก็ไม่มีโอกาสทอดกฐิน การทำบุญกฐินมีความยาก
ประการที่ห้า
และมีข้อจำกัดหลายประการ
ในวันทอดกฐิน
ประการที่ 1 บุญกฐินเป็นบุญพิเศษเป็นกาลทาน
พระภิกษุที่กรานกฐินต้องตัดเย็บย้อมหรือ
ทำได้แค่ปีละครั้งเท่านั้น
รับผ้าจีวรสำเร็จรูป
คือภายใน 1 เดือนนับจากวันออกพรรษา
ที่ทายกทายิกาตัดเย็บย้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วถวายมาก็ได้
ประการที่ 2 เป็นบุญที่ถูกจำกัดด้วยประเภทของทานคือ ต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้น จะถวายแบบเฉพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็ไม่ได้
เมื่อได้ ผ้าจีวรมาแล้ว
ประการที่
ก็จะต้องกรานกฐินให้แล้วเสร็จ
3 บุญทอดกฐินเป็นบุญที่ถูกจำกัดด้วยคราวคือ 1 ปีแต่ละวัดจะสามารถรับกฐินและกรานกฐินได้ปีละครั้งเท่านั้น
ภายในวันนั้น ประการที่หก บุญทอดกฐินเป็นบุญที่
ประการที่ 4 วัดที่จะทอดกฐินได้นั้น
ถูกจำกัดด้วย
ต้องมีพระภิกษุที่อยู่จำพรรษาครบอย่างน้อย
ไทยธรรม
5 รูป
คือของที่ถวายต้องเป็นผ้าผืนใดผืนหนึ่ง
ประการที่ 5 ในวันทอดกฐิน พระภิกษุที่ต้องกรานกฐินจะต้องตัดเย็บย้อมหรือรับจีวรสำเร็จรูปที่ทายกทายิกาตัดเรียบร้อยแล้วถวายมาก็ได้
ในจำนวนไตรจีวรเท่านั้น สมมุติเราถวายไปทั้งไตร
เมื่อได้รับผ้าจีวรมาแล้วก็ต้องกรานกฐินให้แล้วเสร็จภายในวันนั้น
ท่านก็ต้องเลือกเอาผืนเดียว นอกนั้น
ประการที่ 6 บุญทอดกฐินเป็นบุญที่ถูกจำกัดด้วยไทยธรรม
จัดเป็นบริวารกฐินทั้งหมด
คือของที่ถวายต้องเป็นผ้าผืนใดผืนหนึ่ง
ประการที่เจ็ด การทำบุญกฐิน
ในจำนวนไตรจีวรเท่านั้น
ถือว่าเป็นบุญแบบสุดๆเพราะเป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สมมุติว่าเราถวายไปทั้งไตร ท่านก็ต้องเลือกเอาผืนเดียว นอกจากนั้น จัดเป็นบริวารกฐินทั้งหมด
ทรงดำริขึ้นด้วยพระองค์เอง
ประการที่ 7 การทำบุญกฐิน ถือว่าเป็นบุญแบบสุดๆเพราะเป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
คือทรงมีพระบรมพุทธานุญาต
ทรงดำริขึ้นด้วยพระองค์เอง
ให้ถวายแด่ภิกษุที่จำพรรษาครบ3 เดือน
คือทรงมีพระบรมพุทธานุญาตให้ถวายแด่พระภิกษุที่อยู่ครบพรรษา 3 เดือน
ซึ่งต่างจากการทำทานอย่างอื่น
ซึ่งต่างจากการทำทานอย่างอื่น ที่ต้องมีทายกทายิกาทูลขอกับพระองค์ก่อน
ที่ต้องมีทายกทายิกา
เช่น การถวายผ้าอาบน้ำฝน
ทูลขอกับพระองค์กรเช่น
เกิดจากการที่มหาอุบาสิกาวิสาขา
อยากจะเป็น
ทูลขอกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น
ซึ่งแต่เดิม
จากที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าการทอดกฐินเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก
ก็ไม่รู้ว่า เขาจะเป็นอย่างไร
ดังนั้นการที่ลูกๆตัดสินใจทำบุญทอดกฐินนั้น
แต่ว่าเมื่อเห็นเราเป็นต้นแบบอย่างนี้
ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาแต่เป็นสิ่งที่เหนือธรรมดา
เขาก็รู้แล้วว่า
เพราะเป็นบุญที่หาทำได้ยากยิ่ง
คำตอบอยู่ที่ตรงนี้เอง
ทุกปีนะคะคือเราพลาดไม่ได้นะคะเป็นบุญใหญ่เพราะว่ากฐินวัดพระธรรมกายเนี่ยนะคะที่เราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าแต่ละปีนี้นะคะท่านมีโครงการนะคะที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งเด็กเยาวชนผู้ใหญ่คนแก่ทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เราได้มองเห็นแล้วว่าท่านได้ทำโครงการดีๆนะคะให้เกิดขึ้นนะคะเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะโครงการแต่ละโครงการที่เราได้ติดตามดูนะคะในสื่อธรรมะนะคะแล้วก็หลายๆโครงการเนี่ยนะคะล้วนแต่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนอกจากเป็นกฐินที่สร้างโครงการดีๆแล้วนะคะยังเป็นการบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะซึ่งท่านนะคะเป็นผู้ที่นำความนะคะโชคดีนะคะแล้วก็นำสิ่งที่ดีๆมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของลูกๆทุกคนโดยเฉพาะดิฉันและครอบครัวเนี่ยนะคะได้รับสิ่งที่ดีงามนะคะทุกคนในบ้านล้วนเข้ามาสู่โครงการที่วัดพระธรรมกายได้จัดขึ้นทั้งสิ้นนะคะดังนั้นปีนี้นะคะจึงเป็นอีกปีหนึ่งที่เราทุกคนในบ้านก็ตั้งตารอนะคะเพื่อที่จะได้มากฐินวันนี้เราขาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ
ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีค่ะที่รู้สึก ปลื้มใจนะคะที่ว่าเราและครอบครัวค่ะแล้วก็ญาติกัลยาณมิตรนะคะตั้งใจมา ทำบุญใหญ่ในวันนี้ค่ะ ซึ่งเรา รู้อยู่แล้วนะคะว่ากฐินวัดพระธรรมกายเนี่ย เราเอามาสร้างทุกสิ่งนะคะ แล้วก็สนับสนุนงานพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ เพื่อเป็นการขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลกนะคะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราปลื้มใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็ปีนี้นะคะก็ยังมีกฐิน 30,000 วัดนะคะ ที่ เราแล้วก็สาธุชนทุกท่านนะคะ ได้ตั้งใจร่วมบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยหรือว่าเป็นตัวแทนไปถวายเป็นประธานกฐิน 30,000 วัดต่างๆนะคะ ก็เรารู้สึกว่า สาธุชนทุกท่านนะคะ รวมถึงครอบครัวของเราก็ ตั้งใจทำอย่างเต็มที่ จริงๆตั้งใจทำอย่างเต็มที่ทุกๆปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีนะคะ ที่เราก็ใช้คำว่าทุ่มเทละกันเนาะ เพื่อที่จะสนับสนุนงานของหลวงพ่อแล้วก็ของวัดธรรมกายค่ะ ก็ บรรยากาศในวันนี้ก็สาธุชนเยอะมากนะคะ ทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ ที่ตั้งใจมาร่วมงานบุญใหญ่ในวันนี้นะคะ แบบเรารู้สึกว่า ก็ไม่ใช่แค่ครอบครัวของเรานะคะ ที่ ศรัทธาแล้วก็รักในวัดนะคะ
ดิฉันได้มาทอดกฐินพระธรรมกายนี้มากกว่า 20 ปีค่ะ ทุกปีต้องมาทอดที่นี่แม้ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะต้องจัดเวลาจัดสรรเวลาที่จะมาทอดกฐินที่วัดพระธรรมกายให้ได้ หลังจากนี้อาทิตย์หน้าก็ต้องไปทอดกฐิน เป็นตัวแทนของหลวงพ่อ ไปทอดกฐินที่เชียงรายต่อไปค่ะ ปลาบปลื้มมากที่ได้เป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปทอดกฐิน 30,000 วัด ซึ่งเราลงพื้นที่จริงๆ เราจะเห็นว่า วัดหลายๆวัดขาดแคลน รอคอยกฐินนะคะที่เราจะได้ไป ทอดกฐินปลื้มมากนะคะ แล้วก็เห็นมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่จะ ไปทอดกฐินสามัคคี ทั่วไทยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ให้โอกาสลูกๆได้มาทำบุญทอดกฐินสามัคคีที่วัดธรรมกาย และ สืบสานปณิธานมโนปณิธานของหลวงพ่อทอดกฐิน 30,000 วัด เพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาขยายงานของพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ทั้งในประเทศและต่างประเทศกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
กราบขอบพระคุณที่รับชม ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อให้ทุกท่านสามารถรับชมคลิปข่าวของบุญ News ได้ในทุกช่องทาง และอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมๆกันกับบุญ News ค่ะ